สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็น Pick a Card นะคะทำนายว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยจะแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมด 4 กองนะคะ นี่คือกองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 นะคะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้ทำนายดวงของเราในอาทิตย์หน้าค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้แล้วนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันในแต่ละกองนะคะ ค่ะในส่วนของกองที่1นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าไพ่ <laughs> ทั้งกลางคืนกลางวันคือไพ่จิ้งจอกนะคะ จะสามารถได้ใบเดียวกันเลย ก็คือ9เหรียญนะคะ เอาง่ายๆมองว่าการเงินการงานของคุณนะคะ ทำเป็นคือรวย แล้วก็เขาเรียกว่าทำแล้วออกดอกออกผลได้เป็นอย่างดีนะคะ มีเพื่อนคู่หู มีหุ้นส่วนที่ดี เจ้านายให้การยอมรับหรือบริวารก็คือคอยช่วยเหลือดูแลนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่สบายๆชิลๆเลยค่ะ ทั้งการเงินการงานนะคะ ในเรื่องของความรักเขาเรียกว่า ไม่ค่อยยอมใครเขาเรียกว่าเก่งทั้งคู่ได้ด้วยนะคะ เรียกว่ามีความโดดเด่นบางครั้งก็ค่อนข้างจะดุอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นต้องแบบว่าซอฟต์ๆลงบ้างนะคะ จะได้หวานๆกันบ้างเท่านั้นเองนะคะ เพราะเป็นถึงขนาดราชาเลยเห็นไหมคะ เสือแบบ คำรามเลยนะ <laughs> ส่วนท่านที่ยังไม่มีคู่นะคะ เพิ่งก็มองว่าตอนนี้คือคุณยังไม่พร้อมจะรับใครแล้วกัน คุณอารมณ์ไม่ค่อยดีก็คือยังไม่เปิดตัวนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะน่าเกรงขาม ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าหา หรือผู้หญิงอาจจะไม่กล้าเข้าหาก็ได้นะคะ ดังนั้นคือเราก็อาจจะต้องทำเป็นจากเสือก็ทำเป็นแมวน้อยแทน <laughs> ค่ะ ไพ่อยากแนะนำก็คือนะคะ ให้คุณสวดคาถาอิติปิโสนะคะ ในวันพุธนะคะ เวลา สามทุ่มสิบห้า ถึง สามทุ่มยี่สิบ นาทีนะคะ ค่ะ ลองดูนะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของ กองที่2นะคะ ซึ่งเป็นกองที่เพิ่งเลือกเหมือนกันค่ะ ที่เพิ่งเลือกกองที่2รอบนี้ เพราะเพิ่งคิด เอากองไหนดีวะ เอากองที่2แล้วกัน 2 อย่างน้อยมันยังมีคนช่วยเหลือ ค่ะ ในส่วนของกองที่2นะคะ ในเรื่องของการเงิน เห็นปะ พอบอกมีคนช่วยเหลือมันก็มีจริงๆอ่ะ พอมันได้ Lover นะคะ มองว่าเงินของคุณได้มาจากหลายทาง มองว่าการเงินดีนะคะ มีความสุข อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีลูกค้าแนะนำมาก็ได้นะคะ หรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันหมดนะคะ อาจจะมีเพื่อนร่วมกันทำธุรกิจ ทำธุรกิจกับแฟนก็ยังได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานมีโอกาสโยกย้าย เช่นย้ายที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน ย้ายที่นั่ง ย้ายตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีการขยับขยายได้นะคะ ก็ถือว่าก็โอเค เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะคะ แต่ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน เพิ่งมองว่า ก็โอเคเนาะเพราะเห็นปะจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งไปทางนี้ก็คือมองว่าเขามีความสุขกับการที่เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ในส่วนของจิ้งจอกดำก็ไปทาง the world the world ก็คือความรักก็แปลว่าThe world ก็คือหมายถึงว่าความสำเร็จถูกต้องไหมคะ การใช้ความรู้การใช้สิ่งที่มีทำให้เกิดความมั่นคงก็ได้เรียกว่าช้างนี่ก็คือเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ค่ะใช่ดังนั้นก็คือความรักของคุณก็เหมือนกันเพิ่งมองว่าท่านที่มีคู่ค่ะก็คือเป็นความรักที่มั่นคงหนักแน่นแต่อาจจะเฉยๆแล้วก็รักครอบครัวมากอย่างนั้นนะคะคือไม่ได้แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานหากินดูแลครอบครัวมากกว่าส่วนท่านที่เป็นโสดนะคะก็มองว่า ก็ต้องรอจังหวะนะคะช้างเขาก็จะมีจังหวะในการที่ว่าจะติดสัตว์ใช่ปะที่จะหาคู่อะค่ะใช่แล้วก็เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะดังนั้นคุณก็จะชอบคนประเภทนี้ถ้าเกิดใครเข้ามา ส่วนไพ่ยังบอกอะไรไพ่ยังบอกว่าวันพฤหัสนะคะให้คุณสวดคาถาประจำวันศุกร์21 จบนะคะเวลา 4 ทุ่ม 23 ถึง 4 ทุ่ม 30 นาทีในวันพฤหัสหน้านะลองดูนะคะ เผื่อจะช่วยอะไรได้ดีมากขึ้นค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของกองที่3ค่ะ กองที่3นะคะในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะก็มองว่า ก็ถือว่าโอเคนะเพราะจริงๆนี่เป็นคิงด้วยนะคิงไม้ค่ะมองว่าเงินดีมองหาลู่ทางในการทำงานหาเงินอยากเป็นเจ้าของกิจการอยากมีการเติบโตอยากมีการพัฒนานะคะแล้วก็อาจจะมองหาลู่ทางให้กับทั้งตัวเองกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวได้ด้วยเช่นกันนะคะมองว่าเงินโอเคแหละเพราะว่ามีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของการงานอันนี้ก็เป็นช่วงของการลุยการตะลุยอ่ะคือคุณกำลังคิดว่าเฮ้ยเราจะทำงานยังไงเพื่อให้ได้เงินเพื่อให้มีเป้าหมายเพื่อแบบว่าเพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวมเพราะว่าพอเราเป็นหัวหน้าใช่ไหมคะเราก็ไม่ใช่คิดแค่ตัวเราไงเราก็คิดถึงคนข้างหลังด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของความรักนี่สิพอคุณทำงานหาเงินเยอะๆเนี่ยการที่คุณมีครอบครัวค่ะบางทีมันอาจจะแบบว่า มีปัญหากันได้อาจจะทะเลาะเบาะแว้งอาจจะไม่ค่อยคุยกันอาจจะมีความหยิ่งทะนงกันอย่างนั้นนะคะก็ต้องลดตรงนี้ด้วยนะคะส่วนท่านที่ยังไม่มีเพิ่งมองว่าเขาเรียกว่าคุณเป็นคนโดดเด่นบางครั้งคุณเป็นคนดุนะคะในสายตาของคนอื่นคุณเป็นคนที่แบบว่าเก็บตัวไม่ค่อยเข้าสังคมดังนั้นอาจจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะถ้าอยากจะมีคู่ครอง ส่วนไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าวันพฤหัสหน้านะให้กินกล้วย <laughs> ตอน 2 ทุ่ม 8 นาทีถึง 2 ทุ่ม 10 นาทีหรือ 2 ทุ่ม 23 ถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะลองดูเนาะเผื่ออะไรๆจะดีขึ้นนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองสุดท้ายนะคะกองที่4ค่ะ กองที่ 4 ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็เป็นช่วงของการที่ว่า เป็นทับหน้าเป็นด่านหน้าไปตะลุย ไปหาเงินนะคะเรียกว่ากำลังแบบมือขึ้นอ่ะ ขับรถขับลาหรือแบบว่าใช้ความคิดใช้ ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าใช้ในเรื่องของแบบแรงกระตุ้นอย่างนั้นนะคะทำให้เกิดแบบมีไฟมีแรงจูงใจนะคะเพื่อที่จะหาเงินนะคะเรียกว่าแบบต้องลุยเลยอะลุยแล้วถึงจะได้เงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะก็เรียกว่าเป็นในช่วงของการคิดพิจารณาคือแบบว่าอาจจะมีงานทำหลายๆอย่างอาจจะต้องมีการวางแผนแล้วก็ต้องพิจารณาว่าในงานที่ทำแต่ละอย่างค่ะงานไหนที่มันสามารถที่ทำเป็นเงินได้สามารถที่จะเติบโตได้คือเรารักในงานที่ทำอ่ะใช่แต่เราก็ต้องดูว่างานที่ทำมันสามารถก่อให้เกิดมูลค่าได้ไหม ไม่งั้นงานที่ทำมันอาจจะเป็นงานที่แบบว่าเป็นงานแบบเขาเรียกว่าทำเพื่อความสุขแต่มันก็จะต้องไม่ใช่งานหลักเกิดจนเกินไปอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะคือคิดหลายๆอย่างอ่ะเขาเรียกว่าอาจจะมีสิ่งล่อตาล่อใจหรือมีงานอะไรให้คุณทำมาเยอะแยะนะคะคุณก็ดูในเรื่องของ ทั้งความสุขแล้วก็ในเรื่องของผลตอบแทนด้วยก็แล้วกันนะคะมันจะได้ไปด้วยกันได้ในเรื่องของความรักนะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเพิ่งมองว่า ความรักของคุณนะคะนี่เป็นระดับ Emperor เลยนะเขาเรียกว่ากษัตริย์นะคะกษัตริย์ของอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น ไม่แน่ใจจามารีปะนะคะที่ปีนภูเขาอะของทาง ทิเบตอะน่าจะแถบโซนนั้นนะคะทิเบตเนปาลน่าจะใช่นะคะ ดังนั้นนะคะ เขาความรักมันต้องอดทนบางครั้งต้องลุยเดี่ยวนะคะเขาเรียกว่า คือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวอาหารเลี้ยงครอบครัวก็ได้แล้วก็ต้องคอยสอนคอยแนะนำอะค่ะเพราะว่าเขาจะคอยทำตามแล้วให้ลูกๆทำตามค่อยๆปีนะคะแล้วคือมันจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าเสี่ยงถึงชีวิตเลยนะคือถ้าสมมติปีนเขาพลาดอย่างนั้นนะคะดังนั้นคุณเหมือนกันก็ต้องทนุถนอมในเรื่องของน้ำใจในเรื่องของความอดทนต้องมีเยอะกว่าปกติค่ะส่วนท่านที่ยังโสดแล้วกันเนาะก็มองว่าคุณเป็นคนโดดเด่นคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีความพร้อมในทุกเรื่องดังนั้นคุณก็เลยจะใช้เวลาใช้ความคิดในเรื่องของการพิจารณาคู่ครองเท่านั้นเองนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าให้วันพุธหน้านะคะให้คุณสักการะพญานาคนะคะ ตอน 9:30 นถึง 9:37 นหรือ 9:50 นถึง 10 โมงหรือ 10:15 นถึง 10:22 นค่ะ ลองดูเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของไพ่กรรมการนะคะเขาก็จะใช้ฤกษ์อะค่ะในการที่จะบอกวิธีการแก้ไขในแต่ละอย่างนะคะ ส่วนไพ่อันนี้ก็จะเป็นรวมสัตว์อันนี้ก็เป็นไพ่น้องจิ้งจอกจะมีเช้ากับกลางคืนนะคะ ค่ะท่านไหนสนใจที่จะดูดวงก็สามารถที่จะแอดไลน์ติดต่อมาได้นะคะหรือสนใจที่จะทำประกันก็ติดต่อมาได้นะคะฝากในส่วนของ เพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ